ราคาซ้ำกันกับตัวบุญเลย กินข้าวเด้ออยากข้าวแห้งแล้ว
อืมเดี๋ยวท้ายแล้วเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาไปกินน้ำ สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ ข้างๆคอกเนาะครับเนาะเป็นงัวทองนะครับเนาะ แดงปอดๆเนาะครับเนาะ แดงแดงจนเกินแดงดังหนึ่งไรแตงรังสิตเนาะครับ นะครับเงาหางเพิ่น หัวหางเพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งเอาเลย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หก เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม นี่ครับที่นำเสนอให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะ งัวสาวท้องแรกคือเก่าครับผม ลูกแรกท้องแรกเนาะครับเนาะหายากนะครับเด้อ งัวพิกัดนี่เนาะครับเนาะ ความหนาความใหญ่ความยาวความสูง ความสูงของเพิ่นก็สิอยู่แต่แต่ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบบวกครับผม นี่ครับงัวแม่นี่ งัวอ่างใหญ่ๆนะครับเด้อ อ่างหลางเนาะครับเนาะงัวแม่นี่สเปคหัวเฉียวเย่าครับนี่แนวนี่ นั่นนะครับเชื่องดีอยู่ครับผม อ๋อเลี้ยมือหัวเฉียวเย่าได้การครับนี่เบิดเท่านั้นครับทั้งเชื่องเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับแผ่นหลังเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับแผ่นหลังเพิ่น เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่นเบิ่ง ได้การนะครับเนาะงัวพิกัดนี่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สาวก็ยังซ้ำนี่แหละครับผมถ้าได้ลูก ที่สามที่สี่ก็เบิดเท่านั้นครับทั้งอ่างลางใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีอีกหลายครับผมเพราะว่านี่ก็เพิ่งได้ ลูกแรกท้องแรกแล้วครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็พิเศษพิเศษนะครับเด้อที่นำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งก็มีแต่งัวท้องนะครับผมท้องสาว มีแต่ท้องสาวเนาะครับเนาะมื้อนี้ สีมาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง ใบหลอดมีครบครับผมเช็คท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะรับประกันท้องครับผม นี่เนาะครับเนาะ พอพันเพิ่นสี่บายศูนย์เก้าหกเบิ้งน้ำกันเลยครับบาทนี้ เดี๋ยวค่อยเปิดราคานะครับเด้อใจเย็นจักหน่อยครับเบิ้งไหวเบิ้งหลอดเพิ่นก่อนครับ นี่ครับวันเดือนปีที่เพิ่นผสม นี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับ ซื้อหมอเพิ่น ผสม เอาละครับใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับเด้อ เป็นงัวสาวผสมไว้ท้องแรกครับหายากเด้อครับเด้อ งัวสาวผสมไว้ท้องแรกแนวนี้เนาะครับเนาะ จับได้รูปได้บายได้ครับคันหัวเสือเย้าจับได้รูปได้บายได้แนวนี้ได้การรถครับนี่ พูดนะครับ เลี้ยหลายเนาะครับเนาะพูดนะครับ ใหญ่อ้างลางนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ความสูงร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปครับ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาจากได้งัวเชื่องเชื่อง สดสดห่อนห่อนเนาะครับเนาะ งัวสาวทองแรกแนวนี้ก็ ด่วนๆนะครับเด้อ เปิดไว้กับบ่หลายครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับเด้อเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะหนึ่งแสนสามหมื่นครับผม เชื่องดีนะครับเด้องัวแม่นี่ จับได้รูปได้ใบได้พิเศษพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ นี่ครับเขียวเพิ่นก็เพิ่งได้เขียวซี ท้องแรกครับผมนี่ พูดนะครับหัวนมเพิ่น เบิ้งหัวนมเพิ่นใกล้ๆเลยครับ นั่นนะครับงัวสาวท้องแรกของแท้เนาะครับเนี่ย ในด้านรับประกันท้องก็คือที่บ่ได้ ปลอดภัยอะไรกังวลนะครับตัวนี้บ่ได้ พูดพร่ำทำเพลงอย่างมากมายเนาะครับเนาะเป็นงัวเชื่องๆครับนี่งัวแม่นี่ เมื่อเท่านั้นครับทางเชื่อง รับประกันกับขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ งัวจะย่อรับประกันให้ ด้วยตัวเองเลยเนาะครับเนาะสำหรับแม่นี่ครับผม งัวกับพิกัดอยู่จังหวัดยโสธรครับผมร้อยต่อจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ อำเภอหนองพอกอำเภอกุดชุมนะครับเป็นร้อยต่อกันเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับผมเบิ่งเอาเลยครับ ความใหญ่ความยาวอ่างใหญ่ๆนะครับเด้องัวแม่นี่ สีแดงเข้มๆปอดๆครับ คอเข้าดำ เพิ่นนะครับใบหูเพิ่นก็ได้ วัวแพ้ตัวใดเนาะครับเนาะ ในด้านความอ่าง อ่างลางนี่เบิดเท่านั้นครับบ่แพ้ตัวใดเลยครับในด้านเฉดสีก็บ่แพ้ตัวใดเลยครับเด้อ เงาหางนี่เบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ บ่อายไผเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ความเพียงกับบ่อายตัวใดครับผมนั่นนะครับหัวนมเพิ่น ไปถ่ายอึดใจเดียวเนาะครับเนาะสิได้กินน่องแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นตอนเพิ่นคลอดลูกทำมากินน่องงัวนะครับเด้อ อย่าเผลอเด็ดขาดครับผม ถ้าเพิ่นคลอดลูกแล้วแล้ว ต้องเฝ้าให้ดีครับผมเผลอนอนหลับแมวเพิ่นกินก่อนบ่ได้กินน่องนะครับ ซื้อหนึ่งได้สองครับนี่ ราคาถือเป็นถือแล้วครับ ถ้าเปรียบเทียบเบิ้งเนาะครับเนาะ ว่าแม่นี่เป็นยังไง หูอ่างใหญ่ๆแล้วนี่ บั้นท้ายหนาๆลึงคอลึงท้องย่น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 แนวนี่ก็เปรียบเทียบเบิ้งเอาแล้วครับผม เมื่อโดนก็ได้กินน่องเนาะครับนี่ถ้าอึดใจเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้สำนี้แล้วครับเด้อ เสือว่าแฟนเพจแฟนครับของฮั้วเฉ่าเย่าที่มักหลายคนอยู่ครับแม่นี่ ตามกฎตามกติกาแล้วครับผม มาก่อนก็ได้ก่อนคือเก่านะครับเนาะ มาลุ้นก็ได้ลุ้นคือเก่า มาด่วนได้ด่วนนะครับผม ในด้านจัดส่งของฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าเด้อครับเด้อ จัดส่งให้เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับบรรทายเพิ่นโอ้ยเบิดเท่านั้นครับ สเปคของฮั้วเฉาเย่าเลยครับเนี่ย บรรทายใหญ่ๆแนวนี้ไผ่ๆแนวนี้เนาะครับเนาะ พุ่นละครับเบิ่งเอาเลย เชฟบะเนาะครับเนี่ย คุณชอบไหมล่ะไหมล่ะผู้ชายเนาะครับ หาจุดบอดเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิมี จุดด่างแต้งแต้มบ่เนาะครับเนาะ บ่มีครับผม จุดด่าง ปอดปอดเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่ครับแนวนี่ เป็นงัวแดงปอดปอดอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ชอบงัวตรงไหนไหนไหนแล้วครับเนี่ย สมัยจะได้ก็คือหัวแม่นี่ ในด้านที่เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ ยังได้ยาวไกลอีกอยู่เด้อครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะสำหรับแม่นี่ ไปได้ยาวไกลเลยแหละครับนี่ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้กับแฟนเพจแฟนครับก็คือที่เบิ้งจังจูใจเนาะครับเนาะ ความสูงราคา ก็ย่ำหลายเทื่อเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม มาก่อนในก่อนมาด่วนในด่วนคือเก่าครับผมในด้านจัดส่งฮั้วเฉาเย่าคือเก่าครับ ฟรีในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้นี่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ